รอพระราชทานพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ผู้บัญชาการ
ข้าพระพุทธเจ้าเด็กชายเดชาพลล้อม จังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้ ยอดจาก35ตัว พ่อพันธุ์3ตัวพ่อพันธุ์4ตัวไก่ลูก25ตัว วิทยาลัย จังหวัดสระแก้วพุทธเจ้า เรื่องของ
พระพุทธเจ้าเด็กชายสายัน
เขาก็ตุ่ม
เก็บแท่งชนวนก็จะทิ้งไปตรงนี้ นักเรียนบรรจุทั้งหมดตรงนี้ครับ
เอาต้องประจำตำแหน่งเตรียมรบหนึ่ง
ยิงซ้ำที่หมายเดิม
ที่หมายเดิมที่อยู่
ผมทิศ0060พร้อมแล้วยิงได้หมู่สองระวัง ยิง สองยิงไปแล้ว
กระสุนก็ตกบริเวณ
The key feature of the movie Bridge on River Kwai, which is 90% fiction and only 5% fact. It was started in เราได้เรียกมันช่องไฟนรก เพราะว่ามองข้างล่างเห็นเพื่อนของเขาอยู่นะครับ แต่เราได้คิดว่า รัฐบาลออสเตรเลียได้สั่งพิพิธภัณฑ์นี้นะครับ เฉลยศึกทำงานที่นี่600คนนะครับ มากที่สุดคนที่นี่เป็นคนโรมุชาด้วยนะครับ คนเป็นทหารบกอังกฤษ30,000เราคิดว่าคนเอเชียประมาณ90,000คน ได้เพราะว่าเวลานั้นเป็นมิตรเฉยๆหลังจากรัฐบาลออสเตรเลียรัฐบาลไทย ออกทิ้งทางรถไฟหมดบริเวณนี้นะครับ เด ยังความนี้แห้งกับยากแล้วก็เป็น symbol ชีวิตผม ทองเก็บใช่ไหม กับโรงเรียนแข่งที่เนอทหารที่บางเขนนะครับ เวลานั้นผมได้มาเป็น volunteer ที่นี่เพราะว่า ผมได้คิดว่าอันนี้
เออ น้ำหวานใส่น้ำแข็งนะเย็นๆนะ
มาพัก หรือคนป่วยโดย สิ
ครับ มีจับ เอามาแล้วนั่นเองใช้งาน เพราะต้องการแรงงาน
ที่โรงเรียนในร้อยได้นะครับ เพราะว่าที่โรงเรียนในร้อยเคยเป็นฐาน
ดีกว่า เยอรมัน คนต้องแบกไป เก่งมาก
สวนไทรโยค
ไม่เอาเสียงค่ะ
ด่านเจดีย์สามองค์ ทางประเทศไทยได้ให้โดยที่กองทัพญี่ปุ่นเป็นผู้ออกค่าใช้จ่าย จากทางพม่าประเทศพม่า ซึ่ง อาบีอุไซกัน ไปที่น้ำตก และจากน้ำตกเข้าไปทางกิโลเมตรและในพม่า100เส้นทางสายนี้เป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะลำบากเป็นสะพานไม้ทั้งสิ้นทั้งนี้ทาง แต่
ต่อไป ส่วนพระชายาของพระโพธิสัตว์ก็คือนางตารา
ซึ่งพบที่ปราสาทเมืองสิงห์แห่งนี้ โดยเกือบเพราะว่าของจริงนั้นบางองค์ได้จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์หลายระดับ มีพระพุทธเจ้าสูงสุดที่เรียกว่าพระอาทิตย์พุทธเจ้าคำว่าพระโพธิสัตว์ในศาสนาพุทธมหายานนั้นหมาย
ข้างหลังมันนี่เลยน้องมันนี่เลย
เดี๋ยวนี้ได้กลายเป็นคนจดพิพิธภัณฑ์คือมันมีสมุดอยู่เล่มหนึ่ง มีคนก็ไปซื้อมาที่อเมริกาตั้งแต่เดือนมกราต้นปีไปพิพิธภัณฑ์ไหนที่ไหนมีอะไรทำอะไรเนี่ย ทำประเทศไหนประเทศไหนจดไว้หมด
ที่ถ่ายรูปเมื่อกี้ก็เป็นลักษณะของการสิ่งก่อสร้างที่เป็นที่ผมชี้ไปทางด้านนี้ก็คือเป็นแนวของกำแพงแก้วกำแพงแก้วตรงนี้จากการศึกษาทางด้าน โบราณคดีตกแต่งนั้น ปรากฏว่าแล้วที่บน แล้วก็ถัดไปทั้งสองด้านนั้นก็เป็นระเบียงหรือระเบียงคดเป็นแร่แรทไรต์มีเม็ดกรวดอยู่
พยายามไม่ทำ
ไปเพิ่ม
ทำแบบให้เด็กไม่ได้ ไปดูเลย ที่อื่นที่เมืองจีน
สวัสดีครับนักเรียนทุกท่านครับ การที่ทางอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์มีโครงการแล้วก็ วางอยู่ตามตำแหน่งหน้าลงไปร่วมด้วยโครงนี้พิเศษอยู่ที่เราพบว่ามีแกลบข้าวอยู่นะครับ ซึ่งเป็นหลักฐานเกี่ยวกับข้าวอายุประมาณ 30-35 ที่โครงกระดูกหมายเลขหนึ่งที่พบครั้งแรกเนี่ยมีได้ แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าใช้ร่วมกับโครงกระดูกนี่เป็นจำนวนมากนะครับ ที่สำคัญก็คือนะครับ ซึ่ง เราสามารถเปรียบเทียบสิ่งของเครื่องใช้
เลยไม่แบกไม่ค่อยนิ่งเลย
สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อปีพ.ศ. 2400 แม่น้ำแควน้อยที่ตำบลลุ่มสุ่มอำเภอไทรโยค ไม้ขุดเหล่านี้ส่วนใหญ่ ไม้ขุดเหล่านี้ครั้งแรกนางผู้ตาย ถือว่าเป็นการ หินเหล่านี้แสดงเห็นชัดเจน เพื่ออำนวยในการ ในเรื่องของ ที่แน่นอนเพราะว่า กับสายแควใหญ่ สายแควน้อยแล้วก็มาทางใต้อีกนิดหนึ่งก็คือแม่น้ำไซโยกเพราะฉะนั้นแม่น้ำแควน้อยแห่งในเขตของแม่น้ำแควใหญ่ บางครั้งก็เรียกว่าแควสีสวัสดิ์นี้น่าจะเป็นชุมชนซึ่งได้มีมนุษย์อาศัยอยู่แล้วก่อน
ทรงเป็นสมเด็จเจ้าฟ้าโดยสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดทำกิจกรรมต่างๆตามวัตถุประสงค์ และดอกผลหลังจากหักค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานแล้ว รวมทั้งสิ้น 15,300,000 กองทุนนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติใน และวิจัยในวิทยาความรู้ที่เกี่ยวข้อง กับอารยธรรมของชนชาวไทย อันหมายถึงปาฐกถาที่จัดขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชกุมารี โดยปาฐกผู้ทรงคุณพระราชทานปาฐกถา เรื่องวัดพระศรีรัตนศาสดารามคณะกรรมการบริหารเงินทุนสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้กราบเรียนเชิญท่านผู้ทรงคุณวุฒิด้านอื่น
ถึงคติสอนใจ และให้แนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องดีงาม ทั้งยังใช้เป็นหลักในการ
ขอ เปิด ประชุมและต้อนรับกรรมการใหม่3ท่านคือท่านผู้หญิงอรุณเบญจยากร วราจารย์ นายแพทย์เฉลียว เพื่อตั้งเป็นขอให้เลขาธิการดำเนินการตามระเบียบวาระต่อไป
ขออนุญาตกราบบังคมทูลกรรมการหนึ่งท่านจากน้ำตาในเลือดขึ้นสูงเท้าบวม
ต้องบอกว่าค่ะ อยู่บ้าน
นี้เข้าสู่วาระที่สองวาระที่หนึ่ง รับรองรายงานการประชุม540รายงานการประชุมที่เราแจกไปล่วงหน้าแล้ว
Welcome to Germany. It's a great honor and pleasure for us.
We have in Europe started a whole new company, the rule of the law, and instead of dominating like cooperation and friendship and partnership, a model of success, a model for peace.
นี่เจ้าค่ะ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ขอพระราชทาน
ใหม่ดีนะ